อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 761 ผู้ใช้ Ability 4ธาตุผลแห่งปัญญาแม้สุกสกาวแวววาว แต่ในความเป็นจริงมันแข็งมาก ทว่าเมื่อเข้าปากกลับละลายเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง เติมเต็มเข้าสู่ฉินเฟิง พลังงานกระจายไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย มุ่งตรงไปยังส่วนหัว บังเกิดเสียงฟูบคล้ายเจาะผ่านช่องว่างบางอย่าง สุดท้ายมาถึงจักรวาลแห่งจิตสำนึก ไม่เพียงแค่นั้น แต่แก่นของผลแห่งปัญญาไม่ได้เปลี่ยนเป็นพลังงาน กลับเปลี่ยนรูปเป็นเพชรเม็ดเล็ก ลอยล่องอยู่รอบๆดาวเคราะห์เพชร ซึ่งเป็นแก่นพลังสมาธิของฉินเฟิง หมู่นวลควบคู่ไปกับศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารี ช่วงเวลานี้ฉินเฟิงคล้ายบังเกิดความตระหนักรู้ว่าบทบาทของดาวเคราะห์ดวงน้อยนี้มีไว้เพื่ออะไร อักษรรูนไฟบินออกมาจากดาวเคราะห์เพชรของฉินเฟิง หลั่งไหลเข้าไปรวมเข้ากับดาวเคราะห์เพชรขนาดเล็กดวงนี้ และค่อยๆเปลี่ยนดาวเคราะห์ให้กลายเป็นสีแดงเพลิง และมันบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก ในการรับรู้ของฉินเฟิงเมื่อพลังสมาธิจดจ่ออยู่กับดาวดวงนั้น เขาพบว่าตัวเองได้กลายเป็นผู้ใช้ Ability ไฟอย่างแท้จริง ผู้ใช้ Ability 2 ประสานและมีแก่นพลังสมาธิคู่ที่แท้ก็มีอยู่จริงในรูปแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ฉินเฟิงเคยกล่าวมาก่อน ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อัตลักษณ์ที่บางคนสามารถได้รับจากผลแห่งปัญญา ก็คือแก่นพลังสมาธิ และเนื่องจากเขามีมันอยู่แล้ว ทำให้ตอนนี้ฉินเฟิงกลายเป็นผู้ครอบครองความสามารถในการใช้ Ability ถึง2ธาตุ ถึงแม้ว่าฉินเฟิงจะสามารถใช้ Ability ไฟได้อยู่แล้วก็ตาม แต่เดิมที Ability หลักของเขาคือธาตุมืด ดังนั้นเพื่อที่จะสามารถเรียนรู้และใช้งานธาตุไฟได้ ฉินเฟิงจำเป็นต้องทำให้รูนไฟที่มี ติดเชื้อมืดเสียก่อน ทว่าปัจจุบันเขาสามารถบรรลุถึงแก่นแท้ของ Ability ไฟได้แล้ว จริงๆ สามารถใช้งานรูนไฟได้เลยโดยตรง ในเวลานี้ฉินเฟิงเริ่มบังเกิดแรงดลใจจัดการกลืนกินผลแห่งปัญญาที่เหลืออีก2ลูกทันที เพียงพริบตาดาวเคราะห์เพชรดวงเล็กอีก2ดวงก็วิ่งเข้าไปในจิตสำนึกของฉินเฟิง หลังจากนั้นอักษรรูนน้ำก็ออกมาจากดาวเคราะห์ดวงใหญ่ ถ่ายเทมายังดาวเคราะห์เพชรดวงเล็ก ศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีคล้ายสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง มันส่งเสียงหึ่งหึ่งก่อนเริ่มบินไปยังดาวดวงเล็กสีฟ้าคราม อักษรรูนที่เกิดจาก Ability น้ำของฉินเฟิงด้วยการสนับสนุนของศิลาศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีก้อนนี้ อำนาจของมันจะเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่า จากนั้นก็ถึงตาของรูนดินจำนวนหนึ่งผุดออกมาหลอม รวมเข้ากับดาวเคราะห์เพชรดวงสุดท้าย ช่วงเวลานี้บนดาวเคราะห์เพชรที่ใหญ่ที่สุดของฉินเฟิง หลงเหลือเพียงความมืดมิดอันบริสุทธิ์ โดยรอบกายมันมีสามดาวเคราะห์โคจรอยู่เป็นเพื่อน นี่มิใช่แค่ความสามารถในการเรียนรู้ ability เท่านั้น แต่ตราบใดที่พลังสมาธิของฉินเฟิงมากพอ เขาสามารถปลดปล่อย ability จากดาวเคราะห์ดวงต่างๆ ได้ในเวลาเดียวกัน ตราบใดที่มันไม่ขัดแย้งกันและกัน ก็เป็นไปได้ที่จะสร้าง2เขตแดน 3 เขตแดน หรือกระทั่ง 4 เขตแดน ความแข็งแกร่งของฉินเฟิงได้ก้าวไปอีกขั้นอย่างแท้จริง ถือว่าพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เกรงว่าบางทีในตอนนี้อำนาจ ability ของฉินเฟิงจะร้ายกาจไม่แพ้วรยุทธ์โบราณที่เขามี ฉินเฟิงได้กลายเป็นผู้ใช้ ability สี่ธาตุ ฉินเฟิงยังคงหมกมุ่นอยู่ในจักรวาลแห่งจิตสำนึก ในขณะที่คนอื่นๆ สามารถสัมผัสได้ถึงแรงกดดัน อันน่าหวาดกลัวผุดออกมาจากร่างของเขา คนแล้วคนเล่าพากันตกตะลึง สิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องถอนหายใจก็คือ อายุของฉินเฟิงกับไปหลีที่ยังเยาว์วัย นอกจากนี้ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ความจริงแล้วเป็นสมาชิกของพันธมิตรมนุษย์ ดังนั้นล่วงรู้ถึงตัวตนของฉินเฟิงกับไปหลี นั่นไม่ใช่คนที่เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายพลของภูมิภาคเหนือหรอกหรือ ดูเหมือนว่าภูมิภาคเหนือจะปรากฏผู้แข็งแกร่งขึ้นอีกคนแล้ว แถมความแข็งแกร่งนี้ ต้นไม้ปัญญานิรันดร์เป็นคนมอบให้ อนาคตของเขาย่อมไร้ขีดจำกัด ฉินเฟิงไปหลีกลุ่มเฟิงหลี พวกเขาคือขุมกำลังใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นนี่นา น่าสนใจจริงๆ เพียงแต่ว่าฉันเป็นผู้ใช้พลังเลเวล B ถ้าไปขอเข้าร่วมกับเขา มันจะไม่เป็นการเสื่อมเสียเกียรติหรอ เสียเกียรติบ้าอะไรนายไม่รู้หรือว่ามีตระกูลมากมายร่วมมือลงทุนกับกลุ่มเฟิงหน และไม่ใช่จะเข้าร่วมได้ง่ายๆด้วย จำเป็นต้องให้ฉินเฟิงยอมรับฉันมีกลุ่มของตัวเองแล้ว ฉะนั้นจะลองขอร่วมทุนกับเขาดู คนพวกนี้ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ความคิดทั้งหมดทั้งมวลล้วนมีพื้นฐานมาจากผลประโยชน์ของตน ยังไงก็ตาม พวกเขาคงไม่ทันฉุกคิดเลยว่าฉินเฟิงในปัจจุบันคร้านจะไล่ชักชวนเลเวล B แล้ว ส่วนเรื่องร่วมทุนน่ะ เฮ้อฝันไปเถอะ กลุ่มเฟิงหลีสามารถทำเงินมหาศาลได้ในทุกวี่วัน คนเหล่านี้จะไปเข้าใจอะไร และประเด็นสำคัญที่สุดก็คือความสามารถส่วนบุคคลของฉินเฟิง ในเวลานี้มันแข็งแกร่งมากพอแล้ว ช่วงเวลาแห่งการฝึกฝนยามค่ำคืน ในที่สุดก็ผ่านพ้นไประหว่างกลางวัน บางทีอาจเป็นเพราะแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้ต้นไม้ปัญญานิรันดร์ไม่เปล่งแสงอีกต่อไป ไหนจะเรื่องเสียงดังรบกวนรอบข้างทำให้ไม่มีใครคิดฝึกฝนอีกทั้งหมดทยอยกันออกไปล่าสัตว์ร้าย ทรัพยากรในที่นี้ล้วนมิใช่สิ่งที่สามารถหาได้ในมิติโลกมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันอันตรายจากการล่าในโลกมนุษย์มันเทียบที่นี่ไม่ติด กระนั้นคนส่วนใหญ่ไม่ได้ออกล่าไกล เพราะวัตถุประสงค์ของพวกเขาคือต้นไม้ปัญญานิรันดร์ อันดับรองคือการเก็บเกี่ยวสมุนไพรและผลไม้ หากมีอีกกลุ่มเพ่งเล็งเป้าหมายเดียวกัน ก็นำมาซึ่งการต่อสู้ ส่วนจุดประสงค์ของฉินเฟิงมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง หลังถูกฝูงแมมมอธรุมล้อมเมื่อวาน ฉินเฟิงก็ออกไล่ล่าล้างบางมันทั้งเผ่าพันธุ์ พร้อมใช้งานพลังพิเศษดูดกลืนไปในตัว หากออกล่าในปริมาณนี้อีกสัก 4-5 เท่า ฉินเฟิงน่าจะสามารถยกระดับก้าวสู่เลเวล B4 ได้ เพิ่งมาถึงเลเวล B3 ได้ไม่นานฉินเฟิงก็กำลังจะยกระดับอีกแล้ว ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณสัตว์ร้ายจำนวนมหาศาลบนเกาะนรก ภายใต้สภาพแวดล้อมเช่นนี้ทำให้ฉินเฟิงสามารถออกล่าสัตว์ร้ายได้อย่างต่อเนื่อง กลิ่นสาบเลือดปนเปื้อนบนร่างเขา ยิ่งนานยิ่งหนาแน่นจนเกรงว่าจะไม่สามารถล้างออกได้ วันแรกได้ผ่านพ้นไป 2 วันผ่านไป 10 วันผ่าน 20 วัน ฉินเฟิงจำไม่ได้อีกต่อไปแล้วว่าเขาสังหารสัตว์ร้ายไปกี่ตัว ภายใต้การล่าสังหารที่เหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดนี้ เงื่อนไขของความแข็งแกร่งทางกายภาพและพลังสมาธิถูกเติมเต็ม อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่ต้องออกจากเกาะนรกเหลืออีก3 วันเท่านั้น ในคืนเงียบสงัดใต้ต้นไม้ปัญญานิรันดร์ทุกคนต่างดำดิ่งไปกับการฝึกฝน หลังฉากที่ฉินเฟิงกับไปหลีได้รับผลแห่งปัญญามากมายได้ผ่านพ้นไป ที่นี้ก็กลับคืนสู่สภาวะปกติในระหว่างช่วง 3-4 วัน มักจะมีคนหนึ่งได้รับความโปรดปรานจากต้นไม้ใหญ่ ปล่อยผลแห่งปัญญาแก่เขา ระหว่างนั้นมีเลเวล B 2 คนถูกสังหารไป เช่นกัน และโดนปล้นผลแห่งปัญญาไป ฉินเฟิงกับไปหลีแม้ไม่ได้รับผลแห่งปัญญาอีกแล้ว แต่ก็ยังเลือกฝึกฝนอยู่ภายใต้ต้นไม้ พยายามรับรู้ถึงความคิดและความเข้าใจใหม่ๆที่ผ่านเข้ามา ฉินเฟิงยังคงเรียนรู้ ability ใหม่อย่างต่อเนื่องนอกจากธาตุน้ำแล้ว เขายังได้ดูดกลืนแก่น ability ของแมมมอธสั่งสมอักษรรูนดินเพื่อทำการเรียนรู้เทคนิคมังกรดิน แม้ในเขตแดนปฐพีของพวกแมมมอธจะมีแค่เทคนิคหนามพิภพกับเทคนิคอุกกาบาตสวรรค์เท่านั้น แต่อักษรรูนธาตุดินยังเป็นสิ่งจำเป็น ระหว่างฉินเฟิงกำลังศึกษาอักษรรูนดิน จู่ๆก็ปรากฏเสียงคำรามดังขึ้นจากในความมืดมิด เสียงคำรามนี้ทรงพลังยิ่งแม้มาจากสถานที่ห่างไกล แต่ยังทำให้ผู้คนรู้สึกถึงอำนาจทะลุทะลวงของมัน เป็นเสียงคำรามของมังกร นี่มันเสียงของโมลี่ไม่ใช่หรอ เสียงของมันฟังเหมือนกำลังโกรธมาก คงไม่มีใครคิดไปลอบฆ่าโมลี่หรอกใช่ไหม ใครกันที่อาจหาญถึงขนาดนั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไร ฝูงชนทยอยกันผุดลุกขึ้นไม่ได้ฝึกฝนอีกต่อไปต่างพากันมองไปยังทิศทางของโมลี่ บางคนตัดสินใจจากไปอย่างเงียบๆทันที บางคนก็ยังรั้งอยู่ แต่บังเกิดความกังวลเล็กน้อย ณ ขณะนี้คนจากคลับมังกรดำก็ตื่นตระหนกเช่นกัน ผู้รับหน้าที่คอยดูแลเกาะนรกอยู่ในตอนนี้คือฟีนิกซ์เพลิง เกิดเรื่องอะไรขึ้น ใครไปยั่วโมโหโมลี่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้วหรือไง ถึงพวกเราจะมีสัญญา แต่ใครก็ตามที่รุกล้ำอาณาเขตของโมลี่ก็ยังถูกมันฆ่าตายอยู่ดี ฟีนิกซ์เพลิงหันมองไปยังทิศทางของภูเขาไฟ ช่วงเวลานี้บนเส้นขอบฟ้า เริ่มปรากฏจุดสีแดงเพลิงขึ้นมาอย่างกระทันหัน จากนั้นจุดสีแดงเพลิงก็เริ่มใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใบหน้าของฟีนิกซ์เพลิงเริ่มกลายเป็นปั้นยาก แม่เธอจะเป็นผู้ชอบิลิตี้ไฟ ทว่าบนหน้าผากเธอในเวลานี้กลับปรากฏเม็ดเหงื่อจากไอร้อนอย่างคาดไม่ถึง จุดสีแดงเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆปกคลุมไปทั้งผืนฟ้า ระหว่างชุลมุนพลังสมาธิของฉินเฟิงกวาดออกไปทันใด ก่อนตรวจพบความผิดปกติบางอย่างจากเบื้องล่างในตำแหน่งที่โมลี่บินอยู่ มันคือร่างเงาของมนุษย์ เป็นทักษะหมื่นภูตที่แสนคุ้นเคย และกำลังมุ่งหน้าตรงมายังป้อมปราการอย่างรวดเร็ว มิใช่ใครอื่น เป็นกวนจินฮ่าว ตอนที่ 762 ความสะเพร่าของกวนจินฮ่าว ก๊าซ มังกรไฟโมลี่ร้องคำรามเงยหน้าไปข้างหลังก่อน สะบัดกลับมาพ่นไฟไปข้างหน้าอย่างเดือดดาล เสาเปลวเพลิงอันน่าสะพรึงปะทุเดือดดาล ผืนป่าเบื้องล่าง ทั้งหมดจมลงใต้ทะเลเพลิง ถูกกลืนหายไปอย่างสิ้นเชิง ภายใต้สถานการณ์นี้เงาร่างจำนวนนับไม่ถ้วนจมอยู่ใต้น้ำ แต่กวนจินฮ่าวดูเหมือนจะใช้กลยุทธ์พิเศษบางอย่าง ทำให้สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีจากมังกรไฟโมลี่ไปได้ ทั้งสองเริ่มตรงเข้ามายังป้อมปราการ ใกล้เข้ามามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ กวนจินฮ่าวเองก็กำลังคลั่งเช่นกัน ปัจจุบันเขาไม่สามารถสลัดหลุดจากการโจมตีถึงตายของโมลี่ได้ ถูกกดดันจนทำอะไรไม่ถูกได้ แต่ตัดสินใจวิ่งมายังทิศทางนี้ ซึ่งการกระทำดังกล่าวไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันคือการคิดลากทุกคนลงเหวไปด้วยกัน และนั่นรวมไปถึงคลับมังกรดำด้วย อาศัยช่วงชุลมุนเขาจะปลอดภัย สำหรับเรื่องที่ว่าการกระทำนี้จะเป็นการเพาะความแค้นแก่คนเหล่านั้น และกลายเป็นปัญหาในอนาคตหรือไม่ กวนจินฮ่าวจำเป็นต้องใส่ใจด้วยหรือ จริงอยู่ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีศีลธรรมในจิตใจ แต่ในฐานะนักฆ่าผู้แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่ง กวนจินฮ่าวไม่เคยหยิบยกเรื่องนี้มีกวนใจ ณ ขณะนี้ฟีนิกซ์เพลิงเองก็เริ่มพบแล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เริ่มใช้งานโล่พลังงานเต็มกำลังทันที มังกรไฟโมลี่อยู่ใกล้แค่เอื้อม ปีกที่กระพืออยู่บนท้องฟ้าหอบคลื่นกระแส ไอร้อนขนาดใหญ่พัดตรงเข้ามา แม้ถูกสกัดไว้ด้วยโล่พลังงาน แต่กลิ่นอายแผ่เผายังสามารถแทรกซึม ขณะเดียวกันโล่ก็เริ่มสูญเสียพลังงาน โมลีนั่นคุณกำลังคิดทำอะไรลืมสัญญาระหว่างพวกเราไปแล้ว หรือฟีนิกซ์เพลิงใช้พลังสมาธิ ถ่ายทอดเสียงออกไป โมลี่พอได้ฟังร้องคำรามกราดเกรี้ยว จากนั้นส่งน้ำเสียงอันดุร้ายผ่านพลังสมาธิกลับมา น่าชังนักกล้าบอกว่าเขาลืมสัญญาได้อย่างไร มนุษย์ฝั่งเจ้าต่างหากที่เป็นหัวขโมย มาปล้นสมบัติของข้าไป ฟีนิกซ์เพลิงเข้าใจเรื่องราวในทันที พร้อมทั้งรู้ว่าโมลี่กำลังพูดถึงใคร เพราะขณะนี้คนที่ตระหนักถึงกวนจินฮ่าวไม่ใช่แค่ฉินเฟิงคนเดียว ยังมีอีกหลายคนที่รู้จักอีกฝ่าย นั่นเขาบ้าไปแล้วหรือ กล้าดียังไง ไอ้กวนจินฮ่าวมันวางแผนจะใช้พวกเราเป็นเกราะกำบัง ไฟสูงอยู่ในอกของฟีนิกซ์เพลิง แต่เธอทำได้แค่เพียงกระจายพลังสมาธิส่งข้อความเสียงออกไป ลดทอนความโกรธของโมลี่ มนุษย์คนนั้นไม่ใช่พรรคพวกของเรา เพราะแบบนี้เขาเลยขโมยของคุณ พวกเราจะออกล่าเขาให้เองขอให้คุณวางใจ ไล่จับกวนจินฮ่าวพูดน่ะ มันง่าย แต่ยากที่จะทำแต่ช่างประไรสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการถ่วงเวลา ไม่แน่อาจผ่อนผันออกไปจนกระทั่งผู้ใช้พลังเลเวล S มาถึงแล้วค่อยให้เขาจัดการกับเรื่องนี้ แต่มังกรไฟโมลี่เป็นสิ่งมีชีวิตใด มันคือการดำรงอยู่ระดับสัตว์เทวะ แข็งกร้าวและทรงอำนาจ ดังนั้นมันจะสงบเสงี่ยมกับอีแค่วาจาปลอบประโลมสองสามคำของฟีนิกซ์เพลิงได้อย่างไร เป็นพวกเจ้าที่ยั่วโมโหข้า มังกรไฟโมลี่คำรามก้องคราครั้งนี้มันไม่ยังยั้งมือหรือฟังคำฟีนิกซ์เพลิงอีกต่อไป พ่นลมหายใจมังกรออกมาโดยตรง เพลิงหนืดอันน่าสะพรึงปะทุออกกระแทกเข้าใส่โล่พลังงานของป้อมปราการมังกรดำทันที เปลวเพลิงลุกฮือพุ่งทะยานปกคลุมไปทั่วผืนฟ้า เปลวเพลิงพวกนี้แน่นอนว่าไม่สามารถทำร้ายต้นไม้ปัญญานิรันดร์ได้ แต่ขณะเดียวกันต้นไม้แห่งปัญญาก็ไม่สามารถช่วยปกป้องคนอื่นๆได้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ผู้ใช้พลังทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในป้อมจึงพากันหลบหนี มังกรไฟโมลี่ค่อยๆร่อนลงปีกที่เหมือนพายุเฮอริเคน เป่าพวกเลเวล B ที่อ่อนแอไปคนละทิศทาง มีคนหนึ่งปลิวไปชนกับโขดหินซี่โครงหักไร้ ซึ่งกำลังใดๆที่จะต่อต้าน มังกรไฟโมลี่เป็นสัตว์เทวะดังนั้นไม่มีมนุษย์คนใดบนเกาะนี้สามารถรับมือกับมันได้ ฉินเฟิงไม่คิดยั่วยุการดำรงอยู่เช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่คิดเปิดเผยความแข็งแกร่งของไปหลีต่อหน้าผู้คนมากมาย เพียงแต่ว่าแม้ฉินเฟิงต้องการจากไปเงียบๆ แต่สุดท้ายก็มีบางคนไม่ยอมปล่อยให้จากไปง่ายๆ โล่พลังงานถูกทำลายพลังสมาธิของโมลี่สามารถตรึงร่างของกวนจินฮ่าวได้อีกครั้ง ภายใต้เสียงคำรามกราดเกรี้ยวและการโจมตีจากอักษรรูนที่ทรงพลัง ส่งผลให้ร่างที่แท้จริงของกวนจินฮ่าวปรากฏออกมา และผลปรากฏว่าเขาอยู่ข้างๆฉินเฟิงอย่างกระทันหัน มังกรไฟโมลี่ไม่เสียเวลาคิดว่าอาจมีคนโดนลูกหลงด้วยซ้ำพ่นไฟออกไปทันที เปลวเพลิงนี้ชักนำหายนะมาอย่างแท้จริง กว่าฉินเฟิงจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปที่จะหลบซ่อน เทคนิคกำแพงวารี ฉินเฟิงวาดมือทันใดนั้น คลื่นมวลน้ำมหาศาลก็ปรากฏขึ้นในอากาศ ลุกฮือเป็นแนวตั้ง ปกป้องฉินเฟิงเอาไว้อย่างแน่นหนา หลังเสาเพลิงที่บ้าคลั่งพ่นเข้ามา มันก็ถูกสกัดไว้โดยกำแพงวารีหักล้างกันและกัน ก่อตัวขึ้นเป็นหมอกหนา ตลอดทั้งป้อมปราการฟุ้งไปด้วยหมอกหนา ภายใต้หมอกหนาฉินเฟิงปลดปล่อยทักษะหมื่นภูตและเริ่มวิ่งหนีทันที แต่ไม่คาดคิดเลยว่ากวนจินฮ่าวจะเลือกวิ่งตามฉินเฟิงมา ขณะเดียวกันแม้โมลี่จะถูกหมอกหนาบดบังสายตา หากแต่พลังสมาธิยังคงอยู่ มันติดตรึงอยู่บนร่างกวนจินฮ่าว ดังนั้นต่อให้อีกฝ่ายหนีมันย่อมสามารถไล่ตามได้ ช่วงเวลานี้ในแววตาของฉินเฟิงบังเกิดเจตนาสังหาร ถ้ายังตามมาอีกคราวนี้ผมจะฆ่าคุณจริงๆแล้ว ฉินเฟิงส่งพลังสมาธิข่มขู่ แต่ก็ป่วยการกวนจินฮ่าวยังคงไล่ตาม ภายในน้ำเสียงที่ส่งผ่านพลังสมาธิ แฝงรสชาติของการอ้อนวอนขอความเมตตา ประธานฉินไม่สิ ลูกพี่ฉินได้โปรดช่วยฉันสักครั้ง แล้วสิ่งที่ฉันได้ขโมยมาแบ่งกับคุณคนละครึ่งแบบนี้ฟังดูเป็นอย่างไร กวนจินฮ่าวอย่างเชิงถาม ในความเป็นจริงแล้วกวนจินฮ่าวเป็นคนฉลาด เขาทราบดีว่าอาศัยเพียงฉินเฟิงย่อมไม่มีทางช่วยเหลือตนเองได้ทว่ากวนจินฮ่าวตระหนักถึงความแข็งแกร่งของไปหลี การต่อสู้ในครั้งนี้ถ้าไม่ให้ไปหลีลงมือเขาไม่มีทางรอดชีวิตไปได้ อีกอย่างกวนจินฮ่าวเคยสัมผัสอำนาจ ability ของไปหลีมาแล้วด้วยตัวเอง มันคือ ability มิติ ถ้าเขายังวิ่งพร้อมไปหลีไปเรื่อยๆ ถึงเวลานั้นสุดท้ายเธอลงมือ การหลบหนีจากมังกรไฟโมลี่ใช่ไม่กลายเป็นเรื่องง่ายดายหรอกหรือ แต่ตอนนี้กวนจินฮ่าวได้แต่อธิษฐานขอให้ฉินเฟิงเคลิ้มตามด้วยเถอะ เมื่อนึกถึงสมบัติของมังกรไฟโมลี่ ฉินเฟิงเริ่มเกิดความสนใจขึ้นมาเล็กน้อย คุณขโมยอะไรมาจากมัน ฉินเฟิงถาม ก็จะอะไรซะอีกล่ะ โมลี่ออกล่าทุกวัน แต่สัตว์ร้ายที่มันกินมีทั้งกระดูกเขี้ยวเขาขนเกล็ดและแก่นสัตว์ร้าย มากขนาดนี้โมลี่ไม่มีทางกินหมด ฉันเลยใช้เทคนิคบางอย่างลอบเข้าไปในอาณาเขตของโมลี่ และพบว่าของที่พูดมามันกองรวมกันเป็นภูเขา ถูกทิ้งส่งเดชไม่ต่างจากขยะ แต่ใครจะไปคิดกันว่าหลังจากได้มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายใหญ่โตขนาดนี้ นั่นถือเป็นสมบัติก้อนใหญ่อย่างแท้จริง แต่ต้องรู้นะว่าแค่มนุษย์ย่างกรายเข้าไปในภูเขามัน หรือมันเห็นว่ามนุษย์ล่าสัตว์ร้ายในเขตตน แค่นั้นก็ตัดสินใจสังหารแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่ากวนจินฮ่าวบุกไปถึงรังของมัน แล้วกระทำการดั่งงัดฟันจากปากเสือ คุณได้มาเท่าไหร่ ไม่มากนักหรอกอาก็แค่30แก่นสัตว์ร้ายเท่านั้น แต่โมลีน่ะเป็นสัตว์เทวะ ดังนั้นอาหารของมันย่อมไม่ต่ำช้า แม้ปากกล่าวว่า30แก่นสัตว์ร้าย แต่พวกมันทั้งหมดคงไม่พ้นเป็นแก่นสัตว์ร้ายระดับจักรพรรดิหรือราชันเป็นอย่างต่ำ ทั้งยังอยู่ในเลเวล AB และนั่นถือเป็นเม็ดเงินมูลค่ามหาศาล อาจกล่าวได้ว่าหากกวนจินฮ่าวทำสำเร็จในครั้งนี้ มูลค่าของ 30 แก่นสัตว์ร้ายระดับจักรพรรดิเลเวล A จะมีมูลค่ารวมๆมากถึง 150,000 ล้านเหรียญพลังงาน ไม่ต้องกล่าวถึงเงินที่ใช้ซื้อคริสเทวะในมือเขา แต่ยังเหลือส่วนต่างอีกเหลือเฟือ ฉินเฟิงยิ้มหยันเอ่ยปากว่า เกรงว่าคุณจะพูดไม่หมด ผมขอเดาว่าจำนวนของมันน่าจะมากกว่านี้ถึง2เท่า ไม่ซะหน่อยที่พูดมาคือทั้งหมดแล้ว กวนจินฮ่าวตอบกลับร้อนรน งั้นเจ้า30แก่นสัตว์ร้ายพวกนี้ผมต้องการมันทั้งหมด กวนจินฮ่าวเบิกตากว้างจ้องมองฉินเฟิง บังเกิดความรู้สึกว่าฉินเฟิงนี่มันสิงโตปากใหญ่ อาได้อาเอาจริงๆ ณ เวลานี้มังกรไฟโมลี่สามารถไล่ประชิดมาถึงเบื้องหลังแล้ว มันยื่นกรงเล็บออกไป หมายจะคว้าทั้งสามคนเอาไว้ แม้สนทนาผ่านพลังสมาธิไปพลางแต่พวกเขาวิ่งเร็วมากพริบตาเดียวมาได้ไกลถึง 1,000 เมตร อย่างไรก็ตาม โมลี่ยังคงตามทัน เปรี้ยง บังเกิดเสียงยอดเขาถล่มขึ้นเหนือหัว กวนจินฮ่าวที่กำลังหลบหนีตื่นตกใจ อาเอาก็เอาฉันตกลง กวนจินฮ่าวพูดทันควัน ฉินเฟิงหลบเลี่ยงเศษดินเศษหินได้อย่างง่ายดาย ปากเอ่ยว่า งั้นเอาของมา กวนจินฮ่าวหยิบอุปกรณ์รูนมิติชิ้นหนึ่งออกมา สับเปลี่ยนวัตถุภายในแล้วโยนมันให้ฉินเฟิง